ກຳແພງຫີນຍັກຢູ່ທ່າແຂກ ນີ້ແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວທາງທຳມະຊາດ ອືມ ໄປໄປ ຊິເຂົ້າໄປໃນນີ້ ຂໍອະນຸຍາດເດີ້ ຍ່ອຍ ໂອ້ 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 ອືມ ຂໍອະນຸຍາດເຂົ້າມາຊົມມາເບິ່ງ ຢາກຮູ້ວ່າທາງຂ້າງນີ້ມັນເປັນແນວໃດ ໂດຍ ໂອ້ ນີ້ກໍເປັນກຳແພງຄືກັນນີ້ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ ໂອ້ ເປັນກຳແພງຫີນ ເປັນແທ່ງຫີນ ກໍມີຄົນມາທ່ຽວຢູ່ນີ້ ອືມ ໂອ້ຍ ໂອ້ ໂອ້ ເປັນໂສກເປັນເຫວ ຄັກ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  ໂອ້ ເປັນໂສກເປັນເຫວ ມັນເປັນກຳແພງຂຶ້ນມາ ເປັນກຳແພງຫີນທີ່ເພິ່ນວ່ານະ ກຳແພງຫີນ ກຳແພງຍັກ ອືມ ໄປໄປ ກັບໄປ ໂย้ย ອ່າ ໂຫ ເຂົ້າມານຳອີກ ຕຸພໍ່ໄດ້ຊະ
ฮะ บอกเราถ่ายรูปหมดแล้ว
ຕາຍ
เห็นแล้วว่ามาพี่มาพี่ก็มาเนาะ
ໂອ້ຍ ແລ້ວຖ່າຍຢູ່ເພິ່ນວ່ານັ່ງ
บอกเราท่าคุณเจ้าบ่ต้องมาด้วยวะ
ເປັນກຳແພງດີເນາະ ໂອ້ ຄັກຄືດຶກນີ້ ໂອ້ ຄັກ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  ຄຸ້ມຄ່າ ຄຸ້ມຄ່າການລໍຄອຍ ຄຸ້ມຄ່າການລໍຄອຍ ຢ່າໄດ້ມັນມື່ນເດ້ທອງດີ
บ่ไปได้บ่ไปเด้
ເອີ ມື່ນບໍ່ໄດ້
โอ้เป็นธรรมชาติเนาะขึ้นมาเทิงพี่เนาะ
ເອີ ເມສາເຈົ້າເຄີຍມາບໍ່
ບໍ່
<laughs>
ยามใดก็ว่าฮอดแล้วว่าฮอดแล้วว่าสินี่ไปลงไปท่าเพิ่น
คักเนาะไปไปไปลงลงลง
เออฮอดไตแล้วนี่ก็เดี๋ยวนะนี่ก็ไตคือกันนะแขก
ฮอดใต้แล้ว
หน้าข้างหลัง
ฮอดใต้แล้วนี่คักเนาะจักผู้ใดว่าเฮ็ดไว้เนาะว่ายักษ์กุมภัณฑ์เฮ็ดไว้
นั่ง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 
เยอะเยอะเยอะ
ตามกลางกลางตามตาม
อืม
เรียนไปแล้วเอาชีวิตใจเนาะตรงกลางนะ
อืมเป็นห้องเป็นห้องไปครับ
โอ้ย
เป็นหูน้อยๆมาอืมกำแพงหินเอ้อไปบ่ฮอดดอกมีเวลาหลายคักคักคักธรรมศาสตร์ดีโอ้ยเยอะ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 โอ้คักเนาะถือว่าได้ไหมออกกำลังกาย
วนภาคไว้นี่เนาะ
โอ้ยอันนั้น
เด้ลิ่งไปลิ่งคือคนก็ไว้นี่
ฮะ
ไปลิ่งไปลิ่งคือคนลงมาวาง
คือคนบ้างไงเนาะคือคนกอไว้เนี่ยเนาะสุดยอด
แม่นคนแม่นเพิ่นมามาปฏิบัติธรรมอยู่นี่บ่คือว่า
บ่มีเป็นกลุ่มของศาสนาคริสต์ติ
อันนี้ย่านแม่นเด้
อืม
มีตู้เนาะ
แม่นแล้วเนี่ยเด้
อ่าฮะ
แม่นบ่อาจารย์
แม่นแม่น
ศาสนาคริสต์บ่
แม่แม่มารีเว้ยโอ้คัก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 
ยันยกเลิกบ่เนาะเนาะเพื่อนนี่เนาะ
ก็โดนแล้วไปโดนนะ
ยันมันทางการเนาะ
เนี่ยเบิ่งหินนี่นะมีหินหน่อยหินหยังติดน้ำนี่คือเอาปูนฉาบเฮ็ดเอานี่เนาะนังนังพักผ่อนก่อนโอ้คุ้มค่าคุ้มค่าคักหลายคักหลายมีแต่ต้นมะม่วงอยู่นี่นะ ดีโอ้นี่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 ของพวกเป็นหินน้อยๆน้อยๆน้อยๆนี่คือปูนปูนบ่หลายปูนบ่หลายมีหินออกมาโอ้คักหลายคักหลายกำแพงยักษ์ท่าแขกเด้ออยู่ท่าแขกก่อนสิฮอดเมืองท่าแขกบ่สังเกตดีๆบ่เห็นดอกทางเขาเนาะทางเขายากยากบ่บ่แม่นป้ายเพิ่นน้อยๆหนึ่งต้องเบิ่งแผนที่เอาจั่งสิเห็นป้ายทางเขาเพิ่นนี่น้อยๆก็พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่ก็ยังบ่แม่นแหล่งท่องเที่ยวที่อ่าที่เปิดกว้างเนาะแหล่งท่องเที่ยวธรรมดาที่ว่าเฉพาะกลุ่มผู้เพิ่นมาอ่ามาเบิ่งมาชมมันสูงนี่ประมาณจักเมตรนี่เบิ่งกะว่านี่ฮะ
แมตรนี่แหละ
ฮะ
สิบเมตร
ประมาณโอ้สิบเมตรว่ะบ่แม่นตีสิบห้าพุ่นแน่น่ะฮะ
ไล่สิบนะ
โอ้สิบเมตรเด้ยสูง
หกสิบสอง
สามหก
สิบสอง
สูงบ่สูง
สองเนี่ย
ทางยาวนี่ก็ยาวเติบได้พุ่นฮอดพุ่นเป็นกำแพงขานั่นก็ขานั่นก็เป็นโศกคือกันเป็นกำแพงเออข้างหลังก็เป็นโศกลงไป
ไปแต่ไม่ข้ามาแล้วพ่อนะ
ทั้งนี้ทั้งหลังทั้งหลังทั้งหน้า
ทางหน้าอยู่ทางพุทธเข้ามา
นี่
อันนี้เป็นทางหลัง
มันก็
บา
เอาทางทางทางหน้าเป็นทางเข้ามาพอดี
โอ้นี่เฮาโค้งเข้ามาบ่
นะฮะ
เอาเข้ามาด้านหลัง
เอาเข้ามาด้านหลังอันนี้
อืม
บ่บังคงไหม
เดี๋ยวปืนยิงผ่านหมอบ่ได้นะนี่
คักเนาะ
เออ
เอาเอาเอาขอฝากให้เบิ่งให้ส้มเพียงเท่านี้เนาะ
ความยาวก็ประมาณร้อยเมตรได้เนาะ
ท่านผู้เบิ่งผู้ชมโอ้คัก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 คุ้มค่าเด้อนี่มานี่เด้อ